วันนี้ผมจะมี trick อันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ โดยเฉพาะคนที่ใช้โปรแกรมดูกราฟ e-finance ซึ่งหลายๆคนจะเจอปัญหาเหมือนผมนะคือเวลาเราพิมพ์ชื่อหุ้นน่ะ มันมักจะมีปัญหาตรงที่ว่าคีย์แรกที่เรากดไปมันเป็นภาษาอังกฤษ พอกดอีกครั้งหนึ่งมันกลายเป็นภาษาไทยไง ทั้งๆที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวของภาษา เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่ผมจัดรายการสดแล้วใช้ตัวของ e-finance บางทีเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเรื่องของการสลับฟอนต์ไทยอังกฤษค่อนข้างมากนะ ซึ่งวันนี้ผมเจอ trick อันนึงนะ ซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ เพิ่งมองเห็นนะ ก็เลยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เอาละไปดูเลยนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าบนหน้าจอของระบบ e-finance ของเพื่อนๆนะ มีทั้งตัวของกราฟ แล้วก็ที่มันโชว์เรื่องของหุ้นด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น most active หรือ ticker ที่มันไหลๆแบบนี้นะฮะ ได้หมดเลยนะครับ คือถ้าเพื่อนเห็นชื่อหุ้นตรงอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ แล้วเพื่อนๆไปกดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากไปในกราฟกราฟมันจะเปลี่ยนทันทีเลย เห็นไหมอย่างตัวนี้นะ เราลองลากตัวของบ้านปูนะครับ กดซ้ายค้างไว้แล้วลากไปที่กราฟนะ นี่เปลี่ยนทันทีเลย BDMS มาไหม มาอย่างรวดเร็ว เบมมาไหม มาอย่างรวดเร็ว เห็นไหม มันก็จะสามารถช่วยประหยัดเวลาได้มากเหลือเกินนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ด้วยนะ ก็หวังว่าทริคนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ผมก็โง่มานานเพิ่งมาเห็นวันนี้นะ ดีใจเหลือเกินเลยรีบแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอทริคอะไรดีๆ จะเอามาเล่าให้ฟังกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ